วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีรอบปฐมทัศน์ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธนวพัฒน์โตกระโทกผู้แสดงเป็นองคตและเด็กชายวรพีสิทธิชัยผู้แสดงเป็นองคตกุมารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตร พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประธานอำนวยการโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพกราบบังคมทูลรายงานการจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมไทยและนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงรำหน้าพาทย์ของคณะครูอาวุโสการแสดงรำอาศิรวาทรำลึกพระมหากรุณาธิคุณวิดิทัศน์เบื้องหลังการจัดการแสดงโขนและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เรื่องราวของพญาพาลีวานรกษัตริย์แห่งเมืองขีดขินซึ่งเสียคำสัตย์เพราะความหลงผิดแต่ภายหลังระลึกได้จึงสำนึกและยอมรับโทษชี้ให้เห็นคุณของความกตัญญูและโทษของความไม่รักษาสัตย์กล่าวถึงหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่ต้องตั้งใจปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดีต่อแผ่นดินและผู้มีพระคุณเปรียบดังผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติงานให้บ้านเมืองต้องมีความตั้งใจซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในความถูกต้องไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและเป็นแบบอย่างที่ดีให้ชนรุ่นหลัง จับเรื่องตั้งแต่ทศกัณฐ์แปลงกายเป็นปูยักษ์หมายทำลายพิธีโสกันองคตกุมารแต่พาลีผู้ได้พรจากพระอิศวรปราบได้ ต่อมาทรพีบุตรทรพาโอหังไม่กตัญญูจนถูกพาลีฆ่าตายในถ้ำทำให้พาลีกับสุครีพน้องชายผิดใจกันสุครีพจึงได้พึ่งพระรามและร่วมกันต่อสู้จนพาลีพ่ายและฝากฝังบ้านเมืองไว้กับพระราม ต่อมาทศกัณฐ์ให้นางมณโฑหุงน้ำทิพย์ชุบชีวิตพลยักษ์แต่พระรามส่งหนุมานและเหล่าวานรไปทำลายพิธีได้สำเร็จก่อนที่กองทัพอธรรมจะพ่ายแพ้และทศกัณฐ์ต้องถอยทัพ ย้ำให้มั่นใจว่าผู้มีจิตใจชั่วร้ายแม้จะมีอิทธิฤทธิ์ปานใดก็ไม่สามารถดำรงตนไปได้นานฝ่ายผู้ยึดมั่นในธรรมะแม้จะเผชิญอุปสรรคใดๆก็จะชนะฝ่ายอธรรมเสมอซึ่งสร้างความประทับใจความสนุกสนานเพลิดเพลินและความบันเทิงให้กับผู้ชมครบทุกอรรถรส จากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงว่าไม่มีใครดูแม่จะดูเองนำไปสู่การจัดแสดงโขนหน้าพระที่นั่งตามภูมิภาคต่างๆทั้งยังพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนการศึกษาพัฒนาเครื่องแต่งกายและการแต่งหน้าโขนให้เหมาะสมกับแบบแผนโบราณทรงสนับสนุนการแสดงโขนในทุกมิติ มีพระราชสวนีให้รวบรวมครูผู้เชี่ยวชาญและศิลปินศึกษาค้นคว้าศาสตร์และศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาของการแสดงโขนและให้มูลนิธิฟื้นฟูจัดสร้างเครื่องแต่งกายศิราภรณ์หัวโขนและเครื่องประดับขึ้นมาใหม่ปรับปรุงวิธีการแต่งหน้าโขนให้สวยงามเหมาะสมกับการแสดงบนเวทีสมัยใหม่ ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาผู้ใฝ่ใจในการแสดงโขนให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้นก่อให้เกิดช่างฝีมือรุ่นใหม่จำนวนมากทั้งช่างทำหัวโขนช่างทอผ้าช่างปักสะดึงกรึงไหมช่างเงินช่างทองช่างแกะสลักช่างเขียนและช่างแต่งหน้าโขนโดยเน้นศิลปะและจารีตนิยมของโขนอย่างถ่องแท้ส่งเสริมให้ครูผู้เชี่ยวชาญฝึกฝนเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อสืบทอดการแสดงโขนต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนในทุกมิติเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติจนองค์การยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนการแสดงโขนของประเทศไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ประเภทรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายหลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้กำกับการแสดงผู้กำกับศิลป์ฉากและอุปกรณ์การแสดงผู้แทนผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกซ้อมการแสดงโขนพระผู้แทนผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกซ้อมการแสดงละครนางและผู้แทนนักแสดงเฝ้าทูลองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้ การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลีจะแสดงระหว่างวันที่ หก พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม